ค่ะ มื้อนี้เขยอีสานใต้ก็มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะ จากปู่หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ท่านประทานเงินแสนให้คำแก้วค่ะ งวดนี้มาเบิ่งเนาะค่ะว่าเขยอีสานใต้สิขอโชคขอลาภได้ตัวใดเนาะค่ะ
เลขฝาเอ็มร้อยเด้อครับ833ครับท่านผู้ชมครับ833ครับฝาเอ็มร้อยครับ มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ เว้าเสียงดังๆให้ท่านผู้ชมได้ยินครับ
ปู่สิบ่
ลุงป้าน้าอาครับทุกคนเนาะครับ
ปู่สิบ่ตกใจตื่นบ่
ครับ833เพื่อเป็นแนวทางครับสำหรับเลขฝาเอ็มร้อยนี่เนาะครับ เลขมากน้ำหนัก ผัดแห้ง
หลวงปู่สวงนี่ให้โชคให้ลาภกับเฮามาตลอดเนาะ
ครับ
ค่ะ หม้องนี้ ก็เคยได้เลขตรงๆเนาะ
ก็คือว่า หลวงปู่สวงเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมที่ไปขอหลายๆหม่องเนาะครับเป็นกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านจะบก แล้วก็ บ้านสลุนเนาะครับแล้วก็ที่ที่ว่ามีกระท่อมหลวงปู่สวงครับไปแต่ละที่บ่คือกันเด้ครับ ท่านผู้ชมแต่ปู่เพิ่นกับเมตตาให้ตลอดครับ
แต่เคยอีสาน
บ่มองใดก็มองหนึง
แต่เคยอีสานใต้เคยขอตรงนี้เคยได้เนาะทั้งเลขธูปแล้วก็เลข
ครับ
CMC เนาะ
ครับ
ค่ะให้ก็เลยให้เพิ่นขอค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปู่ครับมื้อนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาขอโชคขอลาภจากปู่คือเก่าครับ บางงวดกะหลุดบางงวดกะเข้าเนาะครับแต่ท่านผู้ชม FC หลายๆท่านก็ให้ผมมาตามต่อตัวเลข จากหลวงปู่ให้ครับมื้อนี้ผมก็มาแล้วก็ หวังว่าปู่สิเมตตาให้โชคให้ลาภกับลูกหลานคนไทยทุกๆคนเนาะปู่ทั้งอยู่ไกลและอยู่ใกล้ ขอให้เขาทุกๆคนมีโชคมีลาภ ในตัวเลขที่ปู่สิให้ในมื้อนี้ครับ ก็ขอเลขท้ายรางวัลที่1งวดของวันที่1 มีนาคม 65 นี้ครับปู่ครับของฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับขอให้ปู่ให้ลูกหลานสมปรารถนาได้เด้อครับสาธุสาธุสาธุ เบอร์เลขถูกกันเนาะครับ เดี๋ยวผมสิเสี่ยงเซียมซี่นะครับ เพื่อให้ได้ตัวเลขดีๆมาฝากท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ
บ่พอสามเที่ย
เป่งเลย
ตกเป้ง แตกดังเป้ง
26 ครับ
โอ้
26 26
คือเลขอะไร
26 ครับท่านผู้ชมครับ
26 หรือ 29 เนาะ
ครับ
ค่ะ
26
ครับ สองครั้งเนาะ ครับ
26 หรือ 29 ครับ
ครับ 26 หรือว่า 29 ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เพื่อไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้เลข 3 ครับ
263
ครับ
263 หรือ
หรือ 293
293 ก็ได้ครับ นะ ตรงกันกับเลขที่บ่าวหน่องวางไว้ให้เลย 93
เดี๋ยวได้ผมจะเอามาใส่กันครับท่านผู้ชม ได้ละ
26 263 หรือ 293 ครับ
ครับ
เลขเซียมซีเขยอีสานใต้ครับผม
ครับ
อยู่กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ วัดป่าพุทธอุทยาน
ค่ะ
นะครับ งวดวันที่ 1 มีนา 65 ครับผม
ครับ
เบิ่งชัดๆ เด้อครับเด้อ 263 หรือ 293
ค่ะ รอลุ้นเลขธูปเนาะ ว่าสิใกล้เคียงกัน
ครับ ปู่ให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ และก็ให้ผมมาตลอดครับ งวดนี้ครับ ขอจังๆ เต็มๆ ครับปู่ครับ ขอของขวัญปีใหม่ครับ ย้อนหลังครับปู่ครับ ให้กับประชาชนชาวไทยครับ ทุกๆ คนครับ ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ครับท่านผู้ชม ขอให้เขาทุกคนโชคดีครับ
เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปเนาะบัดนี้
ครับ หลวงปู่สวงให้แล้วครับท่านผู้ชมครับขนลุกเลยผมสาธุสาธุสาธุครับ ครับเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันครับ
เดี๋ยวเราเบิ่งเลขธูปนำกันครับ เขยอีสานใต้เพิ่นจุดขอหลวงปู่สวงนะครับ งวดวันที่1 มี.ค. 65ครับผมมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับ หมายเลข6ครับผม เลขธูปหมายเลข6ครับผม เลขเซียมซีเพิ่น263เนาะ263ครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนำกันครับว่าสิเป็นตัวใดเนาะสาธุสาธุเด้อปู่เด้อมาตรงๆมาตรงๆลูกมาขอโชคมาขอพึ่งบารมีปู่สาธุสาธุสาธุครับ นะครับเลขธูปตัวที่2ครับเขยอีสานใต้จุดอยู่กระท่อมหลวงปู่สวงครับ หมายเลข4ครับผม64ครับ64เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่3กันครับ เอาตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุครับ
ถูก
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ผู้ใดเพิ่นศรัทธาหลวงปู่ก็ให้เพิ่นได้รับโชค ใหญ่ไปนำกัน
ตรงนี้บ่าวหน่องยอดถล่มทลายเลยตรงนี้เนาะ
แมน
ที่เว้าอยู่ตรงนี้เนาะ
แมน สาธุสาธุเด้อครับ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อบ่าวหน่องขนลุก เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่3กันครับ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะของเขยอีสานใต้เพิ่นจุดขอปู่ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันครับผม ครับเลขธูปตัวที่3ครับผมหมายเลข4ครับผม6 4 4 4 2ตัวก็เป็น6 4 2ก็ได้ครับหรือ6 2 4ก็ได้หรือ9 4 2 9 4 4ก็ได้นะครับเนาะ ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันนะครับเด้องวดวันที่1 มี.ค. 65ครับผมกระท่อมหลวงปู่สวง ครับผม เทวดาเดินดินครับผม สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อขอให้ทุกคนได้รับโชคก่อนใหญ่ก่อนโตได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มีเงินใส่บ่ขาดมือเบิ่งกันอีกรอบครับผม ครับ สาธุสาธุสาธุรับโชคไปนำกัน งวดวันที่1นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ